นะครับผม หลังจากที่ผมได้ทำการนะครับ แก้ออยแล้วนะครับผมตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการล้าง คราบนะครับล้างคราบ น้ำมันเนี่ยล้างคราบแบบนี้นะครับผมนี่ครับ คราบ น้ำมันเครื่องผสมกับน้ำที่อยู่ในระบบเครื่องยนต์อยู่ในหม้อน้ำนะครับ มีหนึ่งวิธีทำเท่านั้นและมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าว่า ท่านลูกค้านะครับมีงบประมาณก็คือ วิธีนั้นก็คือการยกเครื่องออกมา หรือล้างประกอบใหม่นะครับผมแต่ว่า ผมใช้เป็นวิธีนี้แล้วกันครับก็ใช้เป็นน้ำยาล้างเครื่องยนต์นะครับล้างเครื่องยนต์ นะครับผมล้างคราบน้ำมันนะครับ เติมไปเลยนะครับผม นี่ครับเติมลงไปในหม้อน้ำเลยนะครับเติมลงไปใน หม้อน้ำรถยนต์ในหม้อพักน้ำไปเลยนะครับผมแล้ว ไม่ต้องใส่ใบพัดลมนะครับ สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สักพักจนกว่าวาล์วน้ำจะเปิด สาเหตุที่ผมไม่ให้ใส่ใบพัดลมเพราะว่าต้องการให้วาล์วน้ำมันเปิดให้เร็วที่สุดนะครับผม เมื่ออุณหภูมิถึงจุดที่วาล์วน้ำทำงานนะครับผม วาล์วน้ำเปิดนะครับน้ำเวียนทุกอย่างปกติ นะครับวิธีนี้นะครับแล้วก็รันเครื่องไว้สักพักหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ ถ่ายน้ำออกจากหม้อน้ำนะครับถ่ายน้ำออกจากตัวเครื่องยนต์ แล้วก็ใช้ น้ำเปล่านะครับใช้น้ำสะอาดนะครับก็เปิดเข้าไปนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำซ้ำกันไป2รอบแล้ว คราบน้ำมันเครื่องที่อยู่ในระบบน้ำของเครื่องยนต์ มันจะหายหมดเลยนะครับผมมันจะแห้งไปเลยนะครับ นี่ครับผม ก็ กำลัง รันเครื่องอยู่นะครับเพื่อที่จะให้ระบบน้ำมีการไหลเวียนนะครับ กับตัวน้ำยาที่เราได้เทลงไปผสม ในห้องน้ำของเครื่องยนต์นะครับผม ตอนนี้เครื่องยนต์กำลังเดินอยู่นะครับผม ตอนนี้เครื่องยนต์นิ่งกว่าเดิมแล้วนะครับเพราะว่าผมได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะครับออยนะครับกรองใหม่นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้เราให้อุณหภูมิของเครื่องยนต์เขาคงที่สักพักหนึ่งนะครับ พอน้ำยาเราเริ่มลดเราก็เติมเพิ่มลงไปนะครับผม โอเคครับ นี่เดี๋ยวมาดูเนี่ยน้ำอันนี้เราสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สัก ชั่วโมงกว่าแล้ว ดูแต่น้ำมันเวียนวาล์วน้ำมันเปิดเนี่ย โอ้โหดูดิ ดูดิคราบน้ำเนี่ย เห็นไหม
เห็น
เนี่ย เราจะใช้จังหวะที่มันร้อนๆอยู่นี่แหละเดี๋ยวจะเอาน้ำสะอาดเข้ามาเพื่อที่จะไล่น้ำสกปรกออก ไป นี่ดูสภาพครับ อันนี้เรากำลังเวียนน้ำนะครับ นี่ครับ นี่เรากำลังเวียนน้ำสกปรกออกนะครับผม ก็ใช้ปั๊มน้ำแรงดันนะครับ อัดเข้าไปเลยนะครับผม เพราะว่าใช้โอกาสจังหวะที่วาล์วน้ำมันเปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ตอนที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว รันเครื่องดูนะครับผม